ผมมารับราชการตำรวจอยู่ที่เชียงใหม่ได้ยี่สิบกว่าปี นะครับ แล้วก็ได้พบกับผู้คนหลากหลาย ก็วันนี้เป็นวันที่ผมประทับใจมากนะครับที่มาพบกับท่านนายกปิยศักดิ์ ท่านได้นำคณะของผมนะครับไปดู สถานที่ที่จะสร้างโรงพักใหม่ ตรงที่แยกศรีสหกรณ์ นะครับ แล้วท่านเอง ท่านก็ภาวนาตัวที่จะผลักดันให้เกิดโรงพัก ไม่ได้ว่าเพื่อไปจับใครหรอกครับเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนทุกคน แล้วท่านเองท่านเป็นคน พูดแล้วทำ นะครับ ขณะเดียวกันสารวัตรตรงก็เป็นคนกัดไม่ปล่อยนะครับเวลาทำแล้วก็ต้องทำให้เสร็จ งานไหนถ้ารับมาแล้วไม่สำลิดผลไม่ใช่สารวัตรตรงครับ เพราะฉะนั้นผมมาในครั้งนี้ผมจึงอยากมากราบเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เราเองของเทศบาลแม่โจ้นะครับหากเรามีเรื่องเกี่ยวกับ สิทธิ เรื่องเกี่ยวกับ ชีวิตร่างกายทรัพย์สินต่างๆถูกละเมิดนะครับถูกคนมาลักเล็กขโมยน้อยหรือชกต่อยกันต่อไปเราจะต้องไปแจ้งความที่ แยกศรีสหกรณ์ตรงโรงเรียนอนุบาลนะครับ เราจะย้ายโรงพักจากที่ ที่ตู้แม่โจ้ตรงนี้หน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยไปที่ แยกศรีสหกรณ์ตรงที่โรงเรียนอนุบาลนะครับประกาศเพื่อความเข้าใจนะครับ เมื่อย้ายวันไหนนะครับผมจะมาประกาศให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ในขณะนี้ทางท่านนายกปิยศักดิ์เองท่านได้ผลักดันกับทีมงานที่จะไปทำโรงพักที่นั่นเพื่อไว้บริการกับประชาชน ภายใต้คอนเซ็ปต์ทำเพื่อประชาชนนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อใครเลยแม้กระทั่งคนทำเองก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเราจะทำเพื่อประชาชน นะครับเราจะต้องทั้งให้ความรู้ติดกล้อง ซี ซี ที วี นะครับเราก็จะติดตามคนร้ายที่จะมาทำให้เรา เสียหายทั้งเรื่องของชีวิตร่างกายทรัพย์สิน นะครับ และก็ยินดีที่จะรับใช้ท่านเพื่อที่จะประสานงานในรูปแบบของการเข้าร่วม อาเซียนหรือ เอ อี ซี ของเรานะครับ ทางตำรวจทีมงานนี้ก็จะมาทำงานเพื่อประชาชน ถ้าใครทำใครมาแล้วไม่ได้ทำเพื่อประชาชนไม่ได้ร่วมทีมงานนี้แน่นอนครับ อันนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นะครับแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณทางท่านนายกปิยศักดิ์ที่ได้พยายามผลักดันให้เกิดโรงพักแม่โจ้ นะครับแล้วก็ทางท่านผู้บังคับการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าท่านก็ฝากความปรารถนาดีมายังพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับของแม่โจ้ของเรา แล้วก็จะมีทั้งป่าไผ่บางส่วนนะครับหนองหานแล้วก็ส่วนของหนองจ้อมนะครับที่ต้องมารวมกัน แล้วก็ ต่อไปเราจะไม่ต้องไปแจ้งความหรือไปขึ้นโรงพักเอกสารหายไม่ต้องไปที่สันทรายแล้วครับเราจะมาที่โรงพักแม่โจ้ในเร็วๆวันนี้ครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า coming soon ฮะเราจะเปิดโรงพักที่นี่และโรงพักของเราจะเปิดกับทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับ โปร่งใสเข้าไปชมเข้าไปมีที่นอนให้นอนได้ด้วยครับ เย็น <laughs> นอนแบบแยกกลุ่มหรือว่าจะนอนแบบเดียวๆหรือจะนอนรวมกลุ่มกันก็ได้ที่นี่เราจะทำเหมือนบ้านนะครับแล้วก็คอยให้บริการกับประชาชนเพราะ เราสำเนียกในความที่เราเป็นประชาชนและวันหนึ่งเราจะก้าวไปเป็นประชาชนครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำเพื่อประชาชนฝากขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับ